สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีรุ่นมาฝากกันนะคะสำหรับวันนี้ก็มีทั้งตัวปากกานะคะแล้วก็ดินสอ Rotring ด้วยนะคะก็สำหรับรุ่นที่เราจะพูดกันวันนี้อ่ะรุ่นแรกเลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นตัวด้ามทองทั้งด้ามนะคะเรียกว่าตัว Lamy แอล เอ็กซ์ นะคะสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ Lamy แอล เอ็กซ์ เนี่ยจะต่างกับตัว All Star คือปกตินะคะตัวด้าม All Star เนี่ยเขาจะมาพร้อมกล่องที่เป็นตัวแพ็กเกจกล่องกระดาษปกตินะคะสำหรับตระกูล แอล เอ็กซ์ นะคะเขาจะมาเป็นแพ็กเกจพร้อมตัวกล่องทิวแบบนี้เลยสีเดียวกันกับตัวด้ามนะคะแล้วก็ตัวตัว แอล เอ็กซ์ เนี่ยจะค่อนข้างพรีเมียมกว่าตัว All Star คือเป็นอลูเป็นตัวอลูมิเนียมทั้งด้ามนะคะแล้วก็มีในส่วนของอ่าตรงนี้นะคะเป็นอลูมิเนียมเช่นเดียวกันสีเดียวกันกับตัวด้าม สำหรับตัวนี้เช่นเดียวกันนะคะ นี่ก็สามารถที่จะทำชื่อได้ด้วยนะคะ นี่ก็ใส่ไปแล้วก็มีชื่อแบรนด์ของเขานะคะ Lamy ตัวนี้เป็นตัวสี Lamy แอล เอ็กซ์ Gold นะคะด้ามสีทอง สำหรับตัวอีกรุ่นหนึ่งนะคะจะเป็นตัวรุ่นพรีเมียมของตัว Parker นะคะตัวนี้จะเป็นตัว ตระกูล Sonnet นะคะ Sonnet รุ่นนี้นะคะจะเป็นตัว Sonnet Metal and Pearl นะคะ Chrome Rollerball รุ่นนี้พิเศษยังไงนะคะเป็นตระกูลพรีเมียมก็คือว่าตัวด้ามนะคะจะเป็นตัวสีออกขาวมุกนะคะแล้วก็ตัว body ที่เป็นตัวปอกนะคะจะเป็นตัวลวดลายในตัวแบบนี้นะคะอ่า ค่อนข้างที่จะดูหรูหราเลยนะคะ ตัดด้วยอะไหล่แหนบสีเงิน top ก็จะเป็นตัวสีดำ ตรงนี้ก็จะมีชื่อแบรนด์นะคะ Parker Sonnet France นะคะแล้วก็เราสามารถที่จะทำชื่อเลเซอร์ได้นะคะแบบนี้ ถัดมานะคะก็จะเป็นตัวแบรนด์ดินสอ Rotring สำหรับตัวนี้นะคะเป็นตัว Rotring หกร้อย ขนาดหัวก็คือ ศูนย์จุดห้า หกร้อย เนี่ยเขาทำมาสองสีนะคะเป็น body สีดำแล้วก็ body สีเงินตัวนี้เป็นตัวอย่าง body สีเงินแล้วก็ขนาดหัวก็จะมีทั้ง ศูนย์จุดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ ตัว body ข้างนอกเนี่ยจะเป็นตัวด้ามขนาดเดียวกันเลยนะคะต่างกันที่ตัวหัวก็คือว่าตัวตรงนี้นะคะ ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดเจ็ด จะต่างกันที่หัวไส้ดินสอตรงนี้เวลาใช้งานก็เป็นการใช้งานตัวกด ปกติด้ามจะทำมาจากตัวโลหะนะคะอย่างดีแล้วก็เป็นตัวสไตล์ทรงหกเหลี่ยมสำหรับตัวด้ามจับตรงนี้ก็ทำเป็นลาย texture ก็คือเวลาที่เราจับเนี่ยจะถนัดมือนะคะช่วยทำให้ไม่ลื่นแล้วก็สามารถที่จะเขียนได้ระยะเวลายาวๆพวกนี้จะเป็นลักษณะของดินสอ professional นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาคนใช้เนี่ยอาจจะใช้งานยาวต่อเนื่องกันนะคะ ตรงนี้ก็จะมีชื่อแบรนด์ติดอยู่ สามารถที่จะเลเซอร์ชื่อได้เช่นเดียวกันนะก็สวยงาม ตรงหัวตรงนี้ก็จะมีตัวบอกค่าความเข้มของไส้ดินสอที่เราใช้นะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นการ manual หมุนด้วยตัวเองนะคะ อย่างเช่นเราซื้อไส้มาเป็นตัวความเข้มที่ เอช บี เราก็หมุนไว้เราจะได้ทราบนะคะ เอช บี สอง บี อ่า ประมาณนี้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัวปากกาแบรนด์ Parker นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Jotter Jotter สแตนเลสนะคะ body size เดียวกัน สำหรับตัวด้ามสีแดงตัวนี้นะคะ ชื่อของเขาคือ Jotter Stainless Kington Lace ก็คือเป็น body สีแดงด้ามสแตนเลสทั้งด้ามนะคะ เราก็สามารถที่จะใส่ชื่อลงไปได้เช่นเดียวกัน สำหรับตัวด้ามนี้เป็นตัว Jotter Premium นะคะ ตัวนี้เป็นด้าม Jotter Premium Collection ตัวนี้ทำออกมามีสี่สีนะคะ จะเป็นโทนสีฟ้าสีดำน้ำตาลแล้วก็แดงนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีลวดลาย อ่า เป็นคอลเลกชันของเขานะคะ เป็น Jotter Premium ที่มีลายสำหรับคอลเลกชันนั้นๆนะคะ นี่ก็สามารถใส่ชื่อได้ body ตัวนี้เป็นตัว Jotter Premium สีดำ ถัดมาจะเป็นรุ่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ Pentel ก็ตัวนี้เป็น Pentel Body อ่า Pentel Alloy นะคะ ก็ชื่อรุ่นของเขาก็คือ บี แอล สี่ศูนย์เจ็ด ตัวนี้นะคะ ลักษณะของตัวด้ามตัวนี้คือขนาดไซส์ใหญ่น้ำหนักเบานะคะ แล้วก็เป็นสีแนวออกพาสเทล น้ำหมึกเจลนะคะ อ่า ใช้งานก็แบบกดแบบนี้เลย สีที่นำมาให้ชมนะคะ วันนี้จะเป็นตัวด้ามสีชมพูแล้วก็สีฟ้า อ่า ก็สามารถใส่ชื่อได้เช่นเดียวกัน สวยงามนะคะ อ่า ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เราทำชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับที่จะจัดส่งให้กับถึงมือเป็นของขวัญให้กับผู้รับนะคะ ก็สำหรับตัวแบรนด์ปากกานะคะ ก็จะมีรุ่นค่อนข้างมากๆเลยนะคะ สามารถกดติดตามกันได้เพื่อไม่พลาดชมรุ่นใหม่ๆนะคะ ก็เข้าไปที่ YouTube ช่อง penbrandname และสามารถกด Subscribe ติดตามกัน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ